ตอนนี้อยู่ Cook and Coff at บางขวางนะ Cook and Coffee ตรงข้ามเป็นเรือนจำบางขวาง อันนี้เหมือนเป็นที่จอดรถอะแล้วก็เป็นกิน กินนู่นนี่นั่นไง อันนี้ป้ายเขา Cook and Coff at บางขวาง ในร้านกาแฟก็มีคนร้องเพลงด้วยเว้ย เดี๋ยวไปเดินอะไร ทั่วๆกันนะ <coughs> อ๋อมีจำลองเรือนจำบางขวางด้วย ติดริมน้ำนะครับ เป็นเล่นไป ข้าวแกงยุติธรรมเท่าเทียม แต่กินข้าวมาแล้วดิ มีเพลงด้วย เดี๋ยวเราให้ดูริมน้ำหน่อยฮะ อุ้ยมีตรงกลางด้วยอ่ะ วิวดีไหม สุดยอดนะ แจ่มเลยอ่ะ อันนี้ตรงข้ามเป็นวัดอะไรวะ